แพนด้า
โอ้ย
เอ้ย
สวัสดีครับอยู่กับผมกับนายโอตี้นะกับเกมฮอนอีกครั้งตอนนี้เราอยู่กับอ่าคุณมาริโอแล้วก็คุณแม็กกี้นะผมสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแม็กกี้
<laughs> ชื่อแม็กกี้
มีแฟนหน้าเตงถุย
มีและเมีย
ซื้อของยัง
ไปกูขอกลาง
เฮ้ยซื้อของก่อน ซื้อต้องซื้ออะไร
เอ้ยกูกลางเองโอ๊ตขึ้นบน
เดี๋ยวดิเขายังไม่ได้ซื้อของเลยนะตาเอง
เอาไอ้เหี้ยไม่
ปล่อยเลนไหน
ซื้อรองเท้าดิ
ปล่อยเลนไหนทิ้ง
ไปกลางเหรอ
เสือกเล่นได้
ไปไป
ปล่อยเลนไหนทิ้ง
เฮ้ยมึงไปบนดิ
โอ๊ตไปบน
มึงไปบนนี่โซ
ไปบนเหรอ
ไปโอ๊ตมึงมีลงมึงมีตังค์เหลือมึงก็ซื้อตังค์มึงก็ตังค์ซื้อดิ
โซไป
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อรองเท้า
ซื้อรองทองรองเท้าอ่ะนกก็มี
รองเท้า รองเท้าเหรอนางยางปะ
กดอัพนกดิกดอัพนกดิ
เอาทำไมเอาไม่เป็น
อันนี้
กดที่นกอ่ะ
รองเท้าเนี่ยเหรอ
กดที่ลิงอ่ะแล้วก็กดอันแรกอ่ะ
อันนี้ไม่มันจะวิ่งเร็วที่วิ่ง
กดที่ลิงเหรอ
เออ
แล้วกดอันแรกค่ะ
แล้วก็ติดสอง
เฮ้ยไม่หมดมึงไม่มีเงินอัพละช่างแม่ง
ดิฉันดิฉันซื้อไปหมดแล้วฮะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยววิ่ง เอาเดี๋ยวใช้นกยู
เฮ้ยมึงเอาลิงไปไหนซื้อหวานดิ
กูกูเล่นกู cast อยู่กู cast อยู่กู
อย่าให้กูเจอ
cast อยู่เข้าใจปะ
โอ้ซื้อหวาน
เอ้ยบีเดย์เจอแพนด้า
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมไม่เอ้าไอ้สัตว์แล้ว กูมากูมัวแต่คุยกับน้องกูฮะ
ซื้อหวานดิโอ๊ตซื้อหวานดิ ซื้อหวานดิ
มันเท่าไหร่อ่ะ
กดนกก็ซื้อหวาน
กูไม่รู้กูกดไม่เป็น
เรียบร้อย
มึง
โอ้ชีต
มึงจัดการเอาเองอะที่เหลือ
โอ้ชีต
อยู่ จำจำไว้ไว้อยู่ด้วยตัวเอง
fuck you
โอ้ชีต
เมื่อคืน เมื่อคืนก็มีคนบอกกูว่าอยู่ด้วยตัวเองเว้ย
fuck you
โอ้ชีต
ตอนนี้กูกำลังวิ่งไปแล้ว กำลังวิ่งไปบนแล้ว
เจอเลนเฮ้ยบอกเพื่อนมึงอ่ะอย่าอย่าไปเลนนั้นดิเลนล่างไม่เอานะ
เอาไงอ่ะ
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงโหดว่ะ ตัวสีทองด้วยเซนเซย่าเหรอ
เป็นกูมีชุดเกราะ
โอ๊ตอยู่ดีๆนะ
เนี่ยเซนเซย่าเหรอ เซนเซย่าใช่ไหมเออ ไอ้กูมีกูมีมือที่สามคอยปั๊มคอยปั๊มมานาให้กูไอ้สัตว์
อ่า
โอ้มันกระตุก
กูก็กระตุก
ไหนที่นี่ออกโลมาเพื่อกันกูจะไปเนี่ย
เฮ้ยจะเอากูแล้วจะเอากูเหรอจะเอากูเหรอฮะ เฮ้ยเฮียแม่งตีแรงกว่ากูว่ะไอ้สัตว์
มึงอย่าไปเตะโซ่มันดิวะมึงอินนะสัตว์ไม่ใช่แทงนะ
มึง มึงสู้มันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเย็ดแม่มึงมึงฆ่ามันตายได้มึงโหด
ไปก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวกูจะโชว์โหดให้มึงดู
กูฆ่าได้นะ
ในลิมิเต็ดเป็นประมาณ
ถ้าทำไมโง่จริงๆอ่ะ
เพื่อนมึงได้โง่แน่ มึงไม่รู้แล้วกำลังเผชิญหน้าใคร
แต่ตอนนี้กูกำลังเผชิญหน้าอยู่
โอ้แหลกไปเฮีย ใช้ได้เลยอะเล็กน้อยถึงปานกลางกันเบอร์ทีเดียวเฮ้ยขอหลอยหน่อยหลอยแล้วกูก็ไป <laughs> วิ่งตามมาใหญ่เลยโดนกูกลัวประสาท รักนะจ๊ะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ
โอ้ยเจ็บจังวะ มันไม่ค่อยเจ็บ
แล้วจะบอกว่าฉันรักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ ไปมาแล้วตัวเองตัวเองเขามาแล้วนะ เฮ้ยมันมาเล่นหลังกูแน่ๆเลยสัตว์ หายไปอย่างนี้ เฮ้ยใครใครบ้านใครขายมังคุดวะ
มังคุด
ง้อครับง้อครับมังคุดมังคุดง้อครับ
มังคุดเงาะนี่มันเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าอยากจะเห็นเหมือนกันว่าหน้าตามันเป็นยังไง ง้อโรงเรียนครับง้อโรงเรียน อย่าขโมยนะครับเดี๋ยวติดคุก อู้มันมาแล้วเหี้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นได้ปะ
ใจเต็มร้อยมานานแม่ง อะไรอะไร
อ่าวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยใส่เกราะก็มีอะไรอะเพื่อน
เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียแม่งมีแม่งมีแยกล่างเลยไอ้สัตว์
กันกันคิดตีกันคิดตี
แม่งมีแยกล่างด้วยกู กูว่าแม่งกูตั้งหลักก่อนละกูต้องตั้งตั้งหลักก่อนละ
แยกล่างอะไรวะมันมาเก็บรูนอะเดสัตว์
เออใช่แม่งเป็นนารูโตะอะ
เย้ย
มึงเป็นญาติกับนารูโตะเหรอฮะ
ไม่อยากจะเข้าไปข้างในสักเท่าไหร่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูรู้มึงคิดอะไร ในใจมึงคิดอะไรอยู่กูรู้ดี กูต่างรู้กันดีนะ นะตัวเธอโอ้ตัวเธอตัวเธอใจเย็นตัวเธอเรามีป้อมนะตัวเธอเรามีป้อมนะอย่านะเข้ามาเข้ามาโดนเราแน่นะ อย่านะ
มึงล็อกแม่งเลยมึงวิ่งนะล็อกแม่ง
เฮ้ยเฮียไม่จะตายแล้วมึงเสร็จกูเฮ้ยเฮีย
อ๋อเฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตกลับมา
เฮ้ยหนีหนีกลับก่อนกลับก่อน แม่งมีคีปมาไอสัตว์ อะไรวะ รักนะจ๊ะเอ้ยยืดเลือดเต็มเลยสัตว์นั่นตัวปลอมแน่ๆเลยต้องเป็นตัวปลอมแน่ๆเลยนะอย่างที่เขาคิดเอาไว้เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูต้องการ
เฮ้ยโอ้โอ้โดนไปอะไร
ต้องการกูต้องการกูต้องการตัวนั้น
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยนี่คืออะไร
เอ๊ะนี่มึงนกกูยังไง
เฮ้ยนี่มันคืออะไรอะ
คนทำแล้วก็ไม่ใช้อ่ะ ทำไมมึงไม่กลับบ้านนก
เอ้ย
ทำไมนกมึงไม่กลับบ้านจ๊ะ
ไม่ได้แดกกูหรอกกูเล่นอย่างระมัดระวัง หรือแถวบ้านเรียกว่าเล่นแบบตุ๊ดๆ
เฮ้ยโอ้ทำไรเออ
สะกิดสะกิดนิดนึงแบบ
<laughs> ณจุดนี้นะฮะ
ต้องกลับ กลับไปวอนนิดนึง
มาพวกกูมาแล้วมึงมาไอสัตว์พวกเยอะกูไม่กลัวไอ้เหี้ยนี่เกียร์ลดเลือดกูไง หลอยเลือดกูเหรอไม่ได้แดกกูหลอยไอสัตว์หลอยเหรอ
เฮ้ยมึงอย่ามีมานานะ มีมานาได้ไงวะ
กูไม่มีรถดิ
มาไอสัตว์กูตุนมานาไว้เตรียมแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าเข้ามา
วิ่งอะ
เฮ้ยเพื่อนเรามาสันติอะเนี่ย
กูเป็นมิตรด้วย
เข้ามาไอสัตว์เข้ามาขอให้เข้ามา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูหวานติไม่เสีย
น้องจงมาน้องจงมา โอมเพียงน้องจงมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมานาไม่เหลือแล้วกูกูแล้ว
เฮ้ย double damage พ่อมึงอ่ะ ป้อมยิงดิ
โอ้ไอ้เหี้ยอีกแล้วปากไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
โอ้ป้อมยิงดิป้อมเอาให้ตายป้อมป้อมใจเย็นป้อม เรียบร้อยเรียบร้อย
โดนเปิดไปหนู
เฮ้ยใครตายวะเกิดอะไรขึ้น
อย่างน้อย
ตายคู่
ไอ้โวยเหี้ย
เสียงเสียงพี่ปื้มอย่างนี้ยังไงเนี่ยฮะ
กูไงกดสแมัคดาวใส่หัวแม่งเลย
ถึก
Smack back the body for smack back
เด็กบ้านนี่
ตายหาไปซะอุ้ยไอ้เฮียนี่กูเกลียดไอ้ไอ้เพื่อนมึงมากเลยชอบชอบปากควยอะไรไม่รู้แล้วเลื่อนรถเรื่อยๆด้วยนะ
ชาวบ้านเรียก ไประวังนะเว้ยไม่หกแล้วอะ
เวลหกแล้วไงอะเวลหกแล้วแล้วเวลหกแล้วแม่กูเป็นพ่อกูเหรอฮะ
เร็วครับ เวลหกแล้วห่ำมันจะใหญ่ขึ้น
เออ เออแล้วเวลหกแล้วหำมันจะใหญ่ขึ้นเหรอมันจะมาตีหน้ากูไง อย่าไปกลัวดิ
มันมันมันจะช้าใส่หน้ามึงเว้ยมันไม่ใช่
โอ้ยเฮียมันเล่นกูแล้วไอสัตว์โห ulti กด ulti ใส่กู กด ulti ใส่กูเหรอได้เดี๋ยวมึงเจอ มึงเจอมึงผิดคนแล้วมึงเล่นผิดคนแล้ว
เฮ้ยไอ้ถอยมาก่อนพีเดหายเอ้ยไม่ใช่พีเดยังอยู่แพนด้าหาย
กูพร้อมกูพร้อมรุยพร้อมรุยณจุดนี้ณจุดนี้ไปไหนไม่ได้แล้วณจุดนี้นะณจุดจุดนี้
โอ๊ตกลับ
กลับเหรอเอ้ยมันล่อหลังกู
โอ๊ตจับ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ๊ตจับ โอ๊ตวิ่ง
วิ่งอยู่ตาย
เรียบร้อยกลับบ้าน
ไอ้เหี้ย
สวยงาม เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้อะนะ
ไอ้เหี้ยรังแกคนเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยไง นิสัย
แล้วมอนไม่เยอะด้วยนะ
ไอ้เหี้ยรังแกคนเล่นไม่เป็นไงเออไอ้เหี้ย
อายใครดูคลิปมึงนี่มึงอายอ่ะ
เร็ว เฮ้ยแล้วใครทักสกายนักหนามึงดูดิ มึงดูดิใครทักสกายเนี่ย
โอ้ผมไปบอก
กูกดดูไม่ได้กูกดอัดอยู่ อัดออกแล้วมันนี่ขี้เกียจไปรวมคลิปไอ้เหี้ยเอ้ย
เอามึงตันใครเนี่ย
Smack Deck Era the Four เดี๋ยวกูจะเอาคิวคืนให้ได้เลยกูไม่ได้แค่นี้ต้องชำระ
มึงทำไมไม่มาช่วยตันดิตันดิโอ้โห เหี้ยมึงเมื่อกี้มึงวิ่งไปไหนวะ
จะมาเอากูไงเห็นกูกาก
ไอ้เหี้ยอย่างจี้
ไอ้เหี้ยเป็นโคตรกากอ่ะ อืม มึงกดที่แพนด้าหรือมึงกดไปที่ไหนวะ
แล้วทำไมมันแหลกๆวะ
แล้ววิ่งมาอย่างไวเลย
นะจุดๆนี้นะฮะ
เออเหี้ยกูก็นึกว่าโอ้โหแม่งจะตายแล้วแม่งก็ไม่ตันเน็ตแม่
มา มา มาณจุดนี้ดิฉัน
ถ้าเมื่อกี้มึงตันนะเรียบร้อยเลย
เจนสะบัดได้ค่ะ พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่กลางเหรอทำอะไรกันวะ
มึงเวลไปโอ๊ต
เวลอยู่เขาเวลอยู่นะตัวเองเอาแล้วคลิปคลิปมันเริ่มแล้วเริ่มมาอ้าวเรามีพวกพวกอย่าไปกลัว นี่กูกูกดกบเตรียมพร้อมไว้เลยเนี่ยมึงมาเมื่อไหร่กูเสกปุ๊บกูเรียกป้อมยิงลุมยิงอ่ะแบบเอาแบบให้ตูดพังอ่ะ อะไรล่ะฮะ ยิงมันยิงมันยิงมันดิยิงมันดิเออเฮ้ยตัวเองไปไหนเนี่ยจะกดจับต่อสักหน่อยโอ้โห รักเน
เอาป้อมป้อมป้อมยังไง ป้อมช่วยคุยอะไรไม่ได้เลย
โอ้มันเล่นกูแล้วเฮ้ยป้อมกูจัดการมันอ่าเป็นไง แรงป้อมกูโหดนะ ป้อมคังคบคังคกสู้มัน เย็ด สู้เขานะตัวเอง
มึงทำ มึงปักอะไรวะน่ะ
ป่าเมื่อกี้กูปากจะเล่นไอ้นี่ไอโอไง
โอ้คุยอะโอ้อยู่นี่
เอาไม่ใช่โอแล้วนี่ใครเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแม่งวิ่งหนีกูหัวถังตุ๊ดจุดตูดเลยเมื่อกี้ถ้าเกิดจับได้ขึ้นมานี่มองเท่งไปแล้วนะ เล่นกับใครไม่เล่นนะเล่นกับเฮียโอ๊ต เล่นกับเจโอ๊ตระวังตูดและตัวไว้
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยคอ
รู้
เฮ้ยแฟนใครคอมาวะเนี่ยคอมาหากูเนี่ย
เอ้ยช่างเถอะ
เสียงตึ๊ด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 เนี่ยไม่เป็นไรไม่รับครับณจุดนี้นะณจุดนี้ดิฉันยังไม่รับนะฮะกำลัง cast อยู่นะฮะ
เฮ้ยมันไปแล้วโอ๊ตมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นค่ะดิฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ
โอ๊ตครับ
ดิฉัน ดิฉันกำลังวิ่งอยู่ค่ะใจเย็นค่ะ ดิฉันกำลัง
โอ๊ตอย่าพูดให้มันรู้อย่าพูดให้มันรู้
<laughs> มึงมึงลืมไปหรือเปล่ากูอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันดิฉันดิฉันเตรียมพร้อม ดิฉันมีป้อม
ใครใครใครคออะไรมาวะ
นั่น
กดปฏิเสธแม่ง
ไม่เลิกนะคะ
ใครมันคอเลย
ไม่เลิกนะคะณจุดนี้ยังไม่เลิกคอนะคะ
ไม่วางนะฮะ
ยังนะฮะยังนะฮะ เออดิฉันควรจะออกอะไรต่อดีคะคุณแม็ก
อ่ะ
ออกจากเกม
กดออกจากเกมใช่ไหมจัดไปค่ะถุย ดิฉันออกของไม่เป็นค่ะ ต้องการอะไรจากสังคม
ออกจากเกม ออกจากเกมค่ะ
นี่ นี่หล่อนต้องการอะไรจากสังคมฮะ มาอันติกูมาแล้ว
โอ๊ตอย่าเพิ่ง
กูวอนแล้วอ่ะ want to play a game อ่ะ กูไปละ กูกลับละ
เฮ้ยไอ้ไทม์มันขึ้นไปแล้วถอย
Want to play a game นะฮะ
วิ่ง
แป๊บนึงดิฉันกำลังเอ่อ โดนตึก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 อยู่เนี่ยฮะ
ตึกตึก
ทำทำดิฉันแหลกมากเลยค่ะณจุดนี้นะฮะณจุดนี้ดิฉันเริ่มเริ่มเครียดแล้วฮะ ช่วยเอาช่วยเอาภรรยาของคุณไปเก็บทีนะฮะณจุดจุดนี้ภรรยาภรรภรรยามึงนะฮะ
ของใคร พยาใคร จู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 ไม่เอา
ไอ้ตึ๊ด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 เนี่ยภรรยามึงไม่ใช่เหรอฮะ แล้ว
อ้าวตัดอะไรน่ะ
แล้วเสือกคอหากูทำไมต้องการอะไรอ่ะ
สวย
โอ้ยเฮียแม่งลุมว่ะเฮียมึงลุมเพื่อนกูเหรอ
เออไม่เป็นไร
นัดกันไปปิดคุย
รู้อ่ะ
โหนี่มึง
สวยงามสวยงามโอ้โห
นี่มึงแอบพิมพ์คุยกันใช่ไหม นี่มึงแอบพิมพ์คุยกันใช่ไหม มึงเลวร้ายมากเลย
โอ้ปล่อยมึงซื้อหวานมา เงินมึงก็มีตั้งเยอะ
มันกูยังไม่รู้ต้องไปออกอะไรเลยเนี่ยมึงมึงพูดบอกหวานหวานอะไรวะหวานอะไรเมล็ดข้าวเหรอ
อุปกรณ์สนับสนุน
เอาไปปลูกนาเหรอ
อุปกรณ์สนับสนุน
กูไปดูก่อนออกอะไรได้บ้างเนี่ยมันออกอะไรได้บ้างว่าตัวกูเนี่ยตอนเนี้ย
อุปกรณ์สนับสนุนนะกดมาดู
ไหนอุปกรณ์อุปกรณ์สนับสนุน อ่ะ เข้ามาแล้วแล้วไงต่อ
อะไรก็ได้สักอย่างดีมานา
รีมานาแหวนเหรอ
เออ
เป็น
แหวก
รีมานาไหนวะรูปแหวนเหรอ
เออ
โดดเล่นโดดเล่นมีดีมีดี
เรียบร้อยดิฉันได้ซื้อแล้วนะฮะ
เฮ้ยมันแหลกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแหลกอะไรวะ
ดิฉันก็มีทราบได้
เออ
นะเจอ skill กูไปแหลกเลย
เฮ้ยแหลก
โอ้แต่แต่ดิดิฉันมีเหตุเหตุผลเดียวที่แหลกนะคะคือคือใครไม่รู้คอมาค่ะ
เฮ้ยแหลก เฮ้ย
คือคอเนี่ย
เฮ้ยไม่ขอแล้ว
เดี๋ยวกูเช็คจริง
มันมาหามันเลิกคอไปแล้วค่ะมันคงจะนึกว่าเอ้ยตีฮอนอยู่มั้งรับไม่ได้อย่างนี้งั้นแน่นอนฮะตีฮอนอยู่ค่ะ
เฮ้ยปิงแปดร้อยอย่าพึ่ง
Regeneration yeah
เอามากดเลยทำไม
เฮ้ย อ่ะมันดีให้เองเว้ย
เฮ้ยเสียงไมค์ใครหอนเนาะ ไม่นะ
ใช่ไหมกูแล้ว
โอ๊ต
อะไร อะไรจ้าตาเอง
บอกให้ซื้อรีมาซื้อมาดิ
กูก็ใส่รีอยู่นี่ไงมึงมองมึงมึงถั่วปะเนี่ยถั่วถุงถุยเหรอ
โถทุง
ซื้อหวานให้กูดิ
มึงก็ซื้อเองสิตังก็มีไม่ใช่เหรอคิวได้ตั้งเยอะตั้งแยะกูยังคิวไม่ได้สักตัวโดนเขาคิวอีกต่างหากณจุดจุดนี้ดิฉันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยแล้วจะให้ฉันไปช่วยใครล่ะคะ เบรกมา
จ้าจังเลย
แม่งแหลกอะไรวะเฮียพวกเฮียนี่ก็เล่นตอนแหลกตลอด บอกว่าแหลกแหลกแหลก
สวยงามไปครับ
โอมานี่มาอยู่กลางมา
มา มา อะไรก็ไหนบอกให้เขาอยู่บนไงเขาอุตส่าห์มาดัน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 
ไม่ต้องเอยอยู่ไปอยู่ไป มันขึ้นไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาเกตอนนี้ได้ปะ
อะไร
มันขึ้นไปแล้วนะ
แม่บอกแม่โหลดฮอนมาแล้วแต่เธอทำไม่ถูกทักไปไม่คิดจะตอบกลับเลย
เอ่อ cast เกมมันอยู่จ้ะ
เออเออห้าสิบเธอเองอ่ะ
มันแหลกอะไรวะ
ครับเอ่อเอ่อสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยแล้วเห็นเสียงผู้หญิงอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยติ๊บ
กดดิกด
เล่นเล่นผิดคนแล้วจ้ะ
เอาแล้ว
ผมผมผมไม่กากนะครับผมไม่กากนะครับเอาเหี้ยจอ
กดดิ
โอ้ย
กูค้างเลย
เอ้ยมันจะไอ้
ใคร
ไอ้โอ๊ต
อะไร
ไอ้โอ๊ตมึงเชื่อกูป่ะ
อะไร อะไร
ถ้าตอนถ้ามึงตอนเนี้ยถ้ามีคนกดเริ่มอ่ะมึงตาย
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าดิฉันกำลังตีคลิปอย่างเมามันอยู่ดีๆใครก็ใส่ฉันไม่รู้นะดิฉัน
แม่งกดมาแล้ว
แล้วใครก็
ก็เตรียม ดิฉันคือระวังเต็มที่เตรียมพร้อมอะใครเล่นกูกูเสกเป็นกบแล้วก็ให้ป้อมลุมยำไข่ดาวอย่างเดียวเลยณจุดนี้นะ
แม้จุดจุดเนี้ยมึงมึงไปแล้วโอ๊ตลาก่อน
ไรนี่ดิฉันยังอยู่ เอ้าไอ้เหี้ยเป็นไรอะ แหลกเหรอ
<laughs> ดิฉันยังอยู่
เฮ้ย
แหลกอะไรมันมี skill พุ่ง
ไม่ใช่เมื่อกี้กูค้างแล้วอยู่ดีๆทำไมไปอ่ะ
ดิฉันยังอยู่
เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ฆ่าฆ่าหมาได้ตัวหนึ่งอ่ะ เออขนาดแม่งใส่กูก่อนนะเออ
กูฮาว่ะไอ้สัสดิฉันยังอยู่
เฮ้ยก็เมื่อกี้ดิฉันยังอยู่จริงๆยังยืนค้างแบบ moonwalk อยู่เลยอ่ะ
ดิฉันยังอยู่ดิฉันไม่อยู่ละ
แหมโดนโดนเฮ้ยโดนคนเล่นใหม่ฆ่าเงี้ยแหละกระจอก นี่นี่นี่ที่ดิฉันเล่นนานๆเนี่ยโอ้โหแบบคงแบบกระดิกขี้นิ้วนี่ก็ตายห่ากันหมดแล้วมั้งเนี่ย ปากดีไว้ก่อนปากดีไว้ก่อน
กูว่ากูว่ามึงหลับไปนะ กูว่ามึงก็จะหลับแล้วนะถ้ามึงไม่มีอันตินะ
อะไรเขาเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ยายามาอ้างเฮ้ยมีอันตรงมีอันติไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยอย่างนั้น
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไปยุดป้ามึงอะ
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเกณฑ์เขาเขาพูดกันเว้ยอย่างนั้นเกณฑ์เขาพูดกัน
ไป
โอ้
อะไร
เช้าแล้ว
กูดิกดอยู่ด้วยกูดิ
เบิกอรุณเบิกฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่
กูแหลกมากเลยเนี่ยใครทำ
พวกเราแจ่มใส
เปิดเปิด
เปิดอะไรอ่ะแป๊บซี่เหรอ
บอกให้กดอยู่
เอ้าเฮ้ยอยู่ทำไมอยู่ดีค้างอ่ะ
โอ้กูกดหยุดนะ
ทำไมค้างอีกแล้วมึงทำอะไรกันเนี่ย นี่พวกมึงทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
มึงมึงหันมาดูดิเลือดสาดอ่ะ
เนี่ย
มึง
ตัวกูค้างเลยเนี่ยตอนเนี้ยณจุดจุดนี้อะ
ไม่ใช่ มึง มึงขยับเมาส์มาดูเลนกลางดิ
ไหน
มันแหลกไอ้เหี้ยแล้วก็โดดใส่กูใหญ่เลยนะ
มันเลือดสาดอ่ะมึงดูดิ
โอ้โห
เห็นนะ
เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
เลือดสาด
ไม่ดิฉันอยากทราบว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยฮะดิฉันดิฉันเดินเดินอยู่อะทำไมดิฉันค้างอ่ะ
ก็กูกูบอกแล้วกูกด
กดเริ่มนี้กดเริ่มนี้
เริ่มก็เริ่ม
อะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยคะ เออทำอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะนี่มันเป็นเพลงอะไร
โอ้โหอัพทีแหลกเลย
เข้าใจ
แหลกแหลกจุงเบย
โอ๊ตมากลางก็ได้นะ
ทำไมจะให้เขาไปนั่นเหรอ
เพื่อนแม่งเยอะชิบ
อ้าวไหนบอกให้เขาขึ้นข้างบนไงเขาตัวถ่วงอ่ะ <laughs> อ๋อก็เขากำลังไป ไม่ไม่เอาอย่าเพิ่งตีคลิปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
อืมเผาเผาไปสวย
Macho!
หนี
Touch this!
โอ๊ตอยู่กลางเลยยืนกลางกับกูเลยเนี่ย ให้มันมา
ใช่
เลอะเลอะเฮ้ยใจเย็นดิ
อย่าโอ๊ตออกมา
เฮ้ย หมันไส้อ่ะ
เนี่ย
แน่จริงก็เข้ามาดิ
โอ๊ตดิ
เดี๋ยวพึ่ง
จะ
ไอ้เหี้ยกดจับไม่ทันไม่มีมานาให้จับ
อืม
รีไม่ทันโดนใบด้วย
อืม อืมหาย
เฮ้ย อะไรโหคนเล่นไม่เป็นน่ะเฮ้ยอะไรเด้งมาเนี่ยด้านข้างจอกูเนี่ย
เมื่อกี้ทำไมมึงไม่เดินหนีวะ
ฮะ
เมื่อกี้ทำไมไม่เดินหนีกู
มึงไม่ได้ได้มึงไม่ได้ยินที่กูพูดเหรอว่าอะไรเด้งข้างจอกูเนี่ยกูเด้งไปออกนอกจอเนี่ย
งั้นก็แสดงว่ากูกินไก่
ใช่แล้วมึงแดกฟรีไปเลยเนี่ยฮะไม่จ่ายตังค์แล้วด้วย
เนื้อหมู เนื้อหมู
เนื้อหมูกินทุกวันเลยอ่ะเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยติดมันน่ะเนื้อปลาเนื้อปลาฮ่าฮ่าฮ่าติดฟันน่ะ
ฮ่าฮ่าติดฟันกูจะตาย
แต่ก็ยังอยากกินไก่อุ้ยทุบ้อุ้ยอุ้ย
อู อุ้ย
อุ้ยแรงอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้เปรี้ยว
โอ้ทำไมทำไมจิงโจ้มันมันมันโหดร้ายอย่างเงี้ยแป๊บนึงมีตังมีตังนี่มีตังพันหนึ่งนี่ควรทำอะไรเนี่ย
จิงโจ้
ดิฉันควรจะออกอะไรดีคะคุณแม็ก
ใจเย็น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 รอ
ออกโลบอก
โรบอกอันไหนอะ อุปกรณ์ป้องกันแล้วอะไรต่อ
ออกแม่งถึกๆอ่ะอุปกรณ์ป้องกันอะ
แล้วอะไรไหนแล้วไหน
ออกอัน ออกอันเขียวๆอ่ะ
อันเขียวเขียว
มันมีสองเขียว
มันมีสองเขียวอะสิ
นี่ไงแฮมออฟแบ็กลีเจียนอ่ะ
รูปหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกสีเขียวอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
หมวกหมวกหมวกคาราบาวอ่ะ
อ๋อคาราบาวแดงคาราบาวแดง
มึงใส่แล้วมึงเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
อะไร อ่ะ
ขอยืนอย่างเชิดชู นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เย่ ใจเย็นนะฮะนะ
แม็กแม็กแหลกมาก
ใจเย็นนะฮะณ
แม็กแหลกมากครับตอนนี้
จุดนี้ณจุดนี้ดิฉันมาแล้วนะฮะ เฮ้ฮะ
แม็กกระตุก
เฮ้ยดิฉันดิฉันเห็น
เน็ตแม็กกระตุก
ดิฉันเห็นคนนะฮะยืนยืนยืนหล่ออยู่นะฮะณจุดจุดนี้ดิฉันระวังซ้ายมาอีกแล้วค่ะเตรียมโอ้โหเตรียมเตรียมรอดักไว้เลยโอ้ยดิฉันดิฉันดิฉันเอาไงดิฉัน
โอ๊ตจับมาดิ
โถ่เอ
ยังยังยังเขายังเดินหนีอยู่ค่ะ
้ยใจใจเย็นถอยถอยถอย
ดิฉันดิฉันกำลังสังเกตอยู่
โอ๊ต
จ๋า
ฟังฟังเฮ้ยฟังแม่งก็ได้ยินดิ
ไม่ใครแม่งช็อตวะ
ไม่คุณแม็กไงคะ
โอ๊ตจัด
จัดอะไรจัดอะไรไม่ถึงอ่ะ
โอ๊ตมานี่โอ๊ตมานี่
โอ้ยเฮียเฮียเฮียวางชอบวางไอ้ส้นตีนนี่อีกแล้วมันคืออะไรวะ
เนื้อหมูเนื้อหมู เนื้อปลาเนื้อปลา ถอยเห็นแล้วเห็นแล้วอย่ามา เอามันไปทางอือเรียบร้อยมึง
เฮ้ยกดจับไม่ทันเดี๋ยวเพิ่งดิ เรียบร้อย เอาเลยเล่นเลยครับเล่นเลย ลุมยำไข่ดาวโอ้ยไม่ต้องห่วงมันนะ
โอ๊ตหลัง
มามานามามาดิมานายังเหลืออีกเพียบมาพร้อมพร้อม
หลังก็
ไม่มาไม่มาวิ่งไม่มาวิ่ง
รุย วิ่งเหรอวิ่งเหรอเอ้ยไม่โดนอ่ะ ไม่ถึงอ่ะณจุดนี้แหลกมากดิฉันแหลกมากเลยค่ะ
จุดนี้นะจุดจุดนี้ยังไง
เนี่ย
จุดจุดนี้ยังไง
ไอ้ยทำไมกด
โอ๊ตจัดดิ
เรียบร้อยจัดค่ะจัดค่ะ บายบายค่ะฝันดีค่ะณจุดนี้ดิฉันไปแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงกากจังวะไอ้เหี้ยกูบอกวิ่งมาทางมึง
เขา บอกแล้วถ้าดิฉันร่วมมือร่วมมือกันเนี่ยไม่มีอะไรจะต้านทานได้นะคะ
ต้านทานได้ไอ้เหี้ยถ้ากูอยู่ด้วยกันน่ะคือประเด็นพวกมึงแยกกูไง
ไม่ไม่มีนะคะไม่มีการแก้ตัวนะคะ
เออผิดเองอะ
<laughs> เขาเรียกว่าทีมเวิร์กจ้ะ ดิฉันยอมรับนะว่าดิฉันลุมนะ ดิฉันกลับบ้านอย่างด่วนเลยด่วนจีเลยนะฮะ
โอ้ต้องทำตัวถึก
ดิฉันกำลังทำพยายามทำตัวให้ถึกเนี่ย
ไปเร็วเร็วตีป้อมคุยกันกันบ้าน
เรียบร้อยดิฉันออกมาเรียบร้อยนะฮะ
มึงวิ่งไปไหนมึงไม่กันบ้านวะ โอ้แตก เฮ้ยเสือกวิ่งอ้อมอีก
ดิฉันขี้เกียจซื้อวาร์ปนะฮะดิฉันเป็นคนอดออมประหยัดนะฮะ
โอ้แค่ทำตามที่กูบอกก็พอละ
โอเคฮะดิฉันจะทำตามทุกอย่างเลยนะฮะ ว่าดิฉัน
มึงเล่นอะไรของมึงวะโซ่เอ้ยเครียดเลย
ตอนนี้ตอนนี้ดิฉันรู้สึกแหลกรอเดี๋ยวจ้ะ
โอ้มานี่โอ้มานี่โอ้มานี่
อันติอันติอันติดิฉันอ๋อไม่ต้องก็ได้เรามีอันติของคุณแม็กอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจับเองฮะณจุดจุดนี้นะฮะ
แล้วจุดจุดนี้
ณจุดจุดนี้ อันติดิฉันยังไม่มานะฮะ
โอ้จัด
กิโลตัวเนี้ย
อะไร
เอาแล้วดิฉันจับแล้วดิฉันจับแล้วลุมยำไข่ดาวเอ้ยมันเอากูอ่ะ
อะไร
ไม่มันเอากูอ่ะอะไรอะฮะเอ้ยมันเอากูแม็ก
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูจัดเองไอ้เหี้ยเนี่ยเออไปไปเอามันข้างหลังอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
แม่งโหดว่ะทำไมมันถึกจังอ่ะ
อุ้ยดีนะกดก่ออยู่
แป๊บนึงนะฮะดิฉันจะอัพอะไรต่อดีเนี่ยดิฉันอัพจับดีกว่านะฮะ รอรอดิฉันรอดิฉันเกิดก่อนฮะอย่าเพิ่งห้าวนะฮะคุณแม็ก
อืมทำอะไรกูไม่ได้หรอกพีดี
ดิฉันทีมเวิร์กเป็นเลิศฮะ แต่ที่ฉันเป็นไรอยู่ดีก็วูบลงไปนอนเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ยจับเพื่อน
โดนแทงโดนแทงจึ๊ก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 ไอ้เหี้ยแล้วแม่งจออย่างกระตุกเลยฮะอัดแฟบไปด้วยในกระตุกมากเลยนะฮะ
บอกแล้วอย่าจับเพื่อนกูกูรักเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วฮะน่ามันโดดมาแล้วโอ้โหโอ้โหคนรักครอบครัวอุ้ยเราโดดบ้างณจุดนี้นะฮะ
เพื่อนเราโดดบ้านกันนะ
เฮ้ย
ที่แหลกไอ้สัตว์
นี่มึงนี่มึงมาเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้แหลกหรอกเมื่อกี้แม่งติดไอ้เหี้ยเดินผิด
นี่มึงเล่นมานี่มึงเล่นเกมมาริโอเหรอ โดดไปโดดมาเนี่ย
ตายตาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ออเซอร์หวานดิ
ไม่มึงอะซื้อกูออกมาแล้ว
เอ้ากูไม่มีตังค์
อ่ะแล้วไม่หัดเก็บเงินเก็บทองบ้างนะจ๊ะ
อย่าไปอย่าไปมึงอย่าไปมึงอย่าไป
มึงมีตังค์ตั้งเยอะอะ
อดออมอ่ะ อดออมรู้จักไหมฮะ
อย่าไปนะใจเย็นนะอย่าเพิ่ง
ดิฉัน
เนี่ยกดขึ้นมาเนี่ยเห็นสีส้มๆมะ
ไม่เห็นกูยังไม่ได้เข้าไปกับบ้านปะไปบ้านเลยตอนนี้กูพยายามกันป้อมอยู่
กดบี กดบี
กด บี อ่ะกด บี แล้วไงเอ้ยเฮียเดี๋ยวแม่งมาตุ๋ยหลังกูมันฟังอยู่
ไม่เห็นหรอก
ปะ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านแล้วค่อยบอกแป๊บนึง มันกลัวณจุดจุดนี้นะฮะ
แม่งปานโคตรมืด เฮ้ยเราไปบนดีกว่า
ไปไหนไปไหนกันแน่เนี่ย
ไปบนเว้ย
ไปบนนะฮะไปไป
มึงเฮ้ยมาปะทะกันที่บนดีกว่าไอ้หนู
นี่เป็นไงฮะ
เลนกลางไม่มีอะไรละ
แล้วเลนกลางเห็นตัวหนึ่งอ่ะดิฉันเห็นแวบๆตัวหนึ่งอ่ะ
เป็นกลาง มึงไม่มีแต่กูมีไงเฮียกูจะเอาป้อมมึง
โอ๊ตมากลางเลยเนี่ย
เอาไอ้เฮียแล้วก็ให้กูขึ้นไป ตั้งแต่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ
เนี่ยมันมันเพียบเลยเนี่ย มาเร็ว เร็วเร็วเร็วมาช่วยกูด้วยเพื่อน
ดิฉันกำลังมา แล้วมึงวาร์ปมาเนี่ยไม่แบบไม่ทงไม่ถามสุขภาพดิฉันเลยสักคำนะฮะ ดิฉันมาแล้วดิฉันมาแล้ว จับใคร
ลุย ลุย
ลุยทีฮะลุยทีฮะ
โอ๊ตวิ่งอ้อมโอ๊ตวิ่งอ้อม
ณจุดนี้นะฮะ จับแล้วนะฮะจัดนะฮะเอ
โอ้โห
อเขาบอกแล้วว่าทีมเวิร์กดิฉันกลับอย่างด่วนเลยฮะออกของ โอ้ตังค์ได้
พวกมึงรวยกันแล้วแน่เลย
แน่นอนฮะได้ตังค์เหลือเฟือเลยเนี่ยออกอะไรดีจ๊ะณจุดนี้นี่คุณออกอะไรดีคะคุณแม็ก
ครับ
ดิฉันควรจะออกอะไรดีคะที่ให้มันเพิ่มความถึกให้ดิฉันเนี่ย
เวท ออกอุปกรณ์สนับสนุนดีกว่า
อ่าสนับสนุนแล้วไงต่อแล้วแล้วแล้วไงต่อจ๊ะ
อัน ไหนดีวะ มีเงินเท่าไหร่เนี่ยดูดิ
พันเก้าจ้ะ
เก้า
พันเก้า
ออกเสื้อกันหนาวมากันมึงก็ได้มั้งให้มึงให้มันตีมึงไม่เข้า
เสื้อกันหนาวอันไหนอะจ๊ะ
เนี่ยอุปกรณ์ป้องกันอะ
อุปกรณ์ป้องกันนะจ๊ะอ่ะราคา
สองสองพันเจ็ดสิบสอง
สองพันเจ็ด สิบสอง สองพันเจ็ดสิบสองดิฉันกำลังมองหา อุปกรณ์ป้องกันใช่ไหม
เออ
เห็นแต่เจ็ดสิบห้าเนี่ย
เออเจ็ดสิบห้าแหละ
เจ็ดสิบสองคุณ
บอกผิดขอโทษ เฮ้ยป้อมมันแตกหมดแล้ววะ
ไม่ต้องห่วงไปฮะ
ไอ้เหี้ยคีย์บอดอ
นะจุดจุดนี้ดิฉันได้มาถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ดิฉันกำลังทำการเดินพาเดินทางไปนะเฮ้ยแต่เจนสัมผัสได้ฮะต้องมีคนแถวนั้นแน่ๆเลยนะ
มานี่
เฮ้ยบนระวังมันมาแล้วเอ้ยถอย ถอย
โอ้มานี่
รู้แล้วดิฉันกำลังไปดิฉันกำลังไป
โชว์ถอยดิโชว์
เจนสัมผัสได้ค่ะ เจนสัมผัสได้ค่ะ
โอ้แป๊บ กูเปิดบ้านกัน กูถนัดนักแหละแมทพวกเนี่ย
โอ้ยแต่ดิฉันถนัดแบบแบบ support อะ support อะ
แป๊บนึง โอ๊ตวิ่งอัด
ณ
โดน
ณจุดนี้ดิฉันเปิดแล้วนะฮะ
บอกแล้วให้ save มึงก็ไม่ save
ตายนะฮะฝันดีฮะ night bye bye แล้วเจอกันใหม่
ไอ้เหี้ยเสือกลากมาหากูอีก
เออ
เฮ้ยมึงจะลากมาหากูทำไม วิ่ง
จับนะฮะ มันมันแล้วทีนี้ฮะ
เฮ้ยติ๊กติ๊กติ๊กก็ติ๊ก
เออ
มึงจะลากมันมาหากูทำไมวะ
เป็นไรอ่ะเราไห้เหรอกินนมไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอนคอนคอน
เรียบร้อย
ณจุดนี้เนี่ยเจนเจนก็มีนมอยู่นะฮะ
ไอ้เหี้ย
เจนเจนยังไม่มีนมให้ดูดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่ง
เดี๋ยวรอเจนไปทำนมก่อนนะฮะ
วิ่งแข่งว่าสัตว์ วิ่งแข่งว่าสัตว์
เอ้ยทำไมวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
วิ่งแข่ง แหม
ทำไมแว้นจังเลยอ่ะตัวเธอ ตัวเธอทำอะไรทำไมแว้นจังอ่ะ
มาเร็ว
ตัวเธอรอเขาด้วยสิแป๊บนึง
เฮ้ยมิดวอลดีกว่ามาโอ้โห
ไม่เอาเว้ย
มิดวอลดิ
มา
เป็นบอลอาจสู้ไม่ได้แต่อันเนี้ยกูได้หมด
มาตัวเธอมานี่
ไอ้มิดวอลสู้ได้อยู่แล้วไอ้ไอ้โอ๊ตมันจะได้รู้ไงว่าด่านนี้เป็นยังไง
อะไรเหรอ
ด่านนี้คือด่านแห่งการบวก
บวก อ๋อ
บวกแม่งก็บวกอยู่ประจำ
ไม่
แม่งมีเลนเดียวอ่ะ
ไม่เอาไม่เอากูไม่ชอบเรียนคณิต
หารก็ไอสัตว์
<laughs> แป๊บนึงดิฉันมีตังค์อยู่หนึ่งพันเนี่ยควรทำอะไรดีคะ คุณแม็ก
มันออกจากเกมมาเลยไอ้สัตว์
มึงยังอยู่คนเดียวอีกเหรอ
มันยอมแพ้แล้ว
เหรอ อ๋อเหรออ๋อนั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะก็ part หน้าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็มาลุยกันต่อนะก็แน่นอนเป็นที่ประจักษ์กันว่าดิฉันเนี่ยโหดขนาดไหนนะฮะเจนสัมผัสได้ค่ะ <laughs> โอเคครับซีเกนเลทเดย์ครับผม